<_ EN _><_ EN _>เอาล่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับในวันนี้<_ <EN> _>พวกเราจะมาทำการสร้างปิระมิดด้วยกล่องดำกันบอกเลยว่าการสร้างครั้งนี้จะใหญ่โตและอลังการสุดๆเพราะเราจะเอากล่องดำหรือกล่องแดงหรือลูบี้เชสเนี่ยครับมาสร้างเป็นพีระมริด <_ EN _> และอย่างที่เห็นเลยผมเตรียมพร้อมมาอย่างดีเพราะว่าผมใส่หมวกกล่องมาเรียบร้อยแล้วเพราะเราจะใช้กล่องในการสร้างนะครับว่าแต่เอ็นเจไปไหนแล้วเนี่ยเฮ้ยเอ็นเจเอ็นเจเอ๊ะเดีเ๋ยวด้ะเฮ้ยอันนั้นมันอะอะไรล่ะนาขอเข้าไปดูใกล้ๆหน่อยนี่มัน เฮ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมัมมี่เจ็บปอบปอบชิกกี้เฮ้ยเอ็นเจเดี๋ยวนะโอ้โหเธอโอ้โหแต่งตัวเป็นโอ้โหมัมมี่เลยเหรอเนี่ยไม่ใช่นายจะแต่งตัวเป็นอะไรก็เราตัดกันว่าเราจะแต่งตีมพีระมิดไงแต่งตีมแบบว่าในพีระมิดมันก็ต้องมีมัมมี่นายแต่งเป็นอะไรอ่ะเอ้าก็อ่ะเราบอกว่าคอนเซปต์วันนี้คือการเอากล่องมาสร้างพีระมิดฉันก็เลยแต่งตัวเป็นอ่ากล่องไงสมบัติในพีระมิดเหรออ่าใช่ฉันเป็นกล่องสมบัติในพีระมิดไม่ฉันไม่ได ความว่าอย่างนั้นจะคิดว่านายจะจะแต่งเป็นมัมมี่คู่กับฉันอย่างเงี้ยจะเป็นคริโอพัสตาอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหโอ้เธอก็จัดเต็มอีกแล้วโอ้โหแล้วนี่มันายมาสี่คนรวมฉันด้วยห้าคนน่ากลัวจะมัดเลยเอ็นเจโอแต่งเต็มเกินอะไรกันเนี่ยโถเอ้ฉันเนี่ยเหมอะฟันกับพีระมิดสุดๆแล้วโอ้โหมีซอมบี้พักพวกเดินตามด้วยอะไรกันนี่ยนี่ไม่ใช่ซอมบี้นี่คือมัมมี่่ามัมมี่มัมมี่โทษทีส่วนฉันก็เป็น สมบัติในหลุมฝังศพมัมมี่ oh อีกทีหนึ่งโอ้โยเอาเป็นมาให้อภัยกันแล้วกันแต่ก็จะไปดูต่อไปฝากน้องๆอย่าลืมเชวยกันกดไลค์กดซับสไครป์ฉันด้วยนะใช่แล้วฝากกดไลค์กดซับสไครป์ด้วยนะครับเออเอาล่ะแล้วถ้าพร้อมกันแล้วแล้วก่กอนอื่นออกตามหากล่องดำกันก่อนเจ้โอเคส่วนฉันจะช่วยเคลียร์พื้นที่อยู่แถวนี้อ๋อโอเคงั้นเธอเคลียร์พื้นที่ฉันหากล่องดำโอเคทำไมอ่ากล่องอย่างฉันต้องไปตามหากล่องดำด้วย่ะเนี่ยเอาก็ถูกต้องแล้วล่ะชิคกี้กล่องยัง เพราะว่านายเป็นกล่องนายก็ต้องหาพวกเดียวกันเองนะสิเพาะจริงด้วยอ๋อขอขอใช้เลดารากล่องก่อนนะปุปปีปุปปีปุปปุปต้องไปทางนี้แน่นอนไปลโอ้โหแปลกชะมัดเลยอยาต้อนแค่จะแต่งตัวเป็นกล่องไม่พอยังทำตัวแปลกอีกด้วยจิกกี้ฉันบอกเลยนะฉันไม่ไม่ใช่กล่องธรรมดาดนะ้ไหมเอ็นเจรู้เปล่านายทำไมเหรอฉันเป็นกล่องทองนี่ ถ้าเป็นฉันฉันจะเลือกเป็นกล่องเพชรกล่องเพชรอย่างนั้นเหรอใช่เพราะฉันจะได้แง่เพชรออกไปขายเอ้าโ,โหอันนี้ออกแนวโลบเฮ้ยแต่ว่าแต่สกี้นายรู้วิธีสร้างพิระมิดไหมอะ่ะสร้างพิระมิดอย่างนั้นเหรอใช่แล้วก็พอจะรู้อยู่เอ็นเจฉันไม่รู้เลยฉันไม่รู้ว่ามันจะเริ่มต้นเริ่มจากฐานยังไงแต่พิระมิดนี่เป็นอันที่มันเป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหม พีระมิดที่ไหนเป็นสี่เหลี่ยมมันเนี่ยให้ตายเถอะพีระมิดเป็นวงกลมโอ้หนักเลยเอ็นเจพีระมิดบ้านไหนเป็นวงกลมเจอฉันก็หยอกเล่นจริงๆแล้วพีระมิดมันก็คือรูปดาว <c oughs> ฉันว่าไปกันใหญ่เลยเ <c oughs> นี่ยโอ้โหมันคือรูปสามเหลี่ยมแล้วตอนนี้ฉันก็เจอกล่องดแออาแล้วด้กกวยเออสุดยอดเลยเจ๊เนี่ยหาไว้ชมัดเลยเอ็นเจเธอรู้เปล่าว่ากล่องอันเนี้ยคนไทยเขาไม่ได้เรียกว่ากล่องดาเหมือนเราด้วยนะเอาเหรอเขาเรียกว่ากล่องอะไรเขาเรียกว่ากล่องแดง ทำไมเป็นสีแดงนั่นน่ะสิทั้งที่สีดํามันเยอะกว่าไม่ใช่เหรออืมอาจจะเพราะว่าชื่อของมันหรือเปล่าเอาเป็นว่าเรียกว่ากล่องแดงแล้วกันหรือจะกล่องดำมันมันก็กล่องดําหรือกล่องแดงมันก็เรียกไม<ร>่ได้คู่ห<อ>ละเราียกกล่องดำมาตลอดก็เรียกว่ากล่องดํานั่นแหละชิคกี้นดูยังไงมันก็ดําปิดขนาดนั้น่ะเอาอหลรฉันกําลังแบกกล่องดําแดงกลับบ้านเราจะสร้างพิระมิดแบบว่าใหญ่โตแค่ไหนใหญ่โตแบบใหญ่โตโมโหลานสเกลหนึ่งต่อหนึ่งเท่ากับของจริงเลยฮะนายสร้างคนเดียวนะฉันง่วงอ่ะพอดีว่าฉันแบบติดธุระต้านนเม เ,เชื่อเพลิงได้ด้วยเหรอพวกแซปลิีงมาเป็นเชื่อเพลิงได้ด้วยเหรอเนี่ยอ่ะฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะตอนนี้ฉันโยนเข้ามันกลายเป็นเชื้อเพลิงไปแล้วอเอาแหละเอนเจนี่ฉันเอาแบกกล่องดำกลับมาให้เธอเรียบร้อยแล้วโปนี่ไหนโอ้โห อ้ยชิคกี้หาไวหาเก่งสุดยอดไปเลยขอนี้ใช่ไหมฝั่งนี้ใช่ไหมที่เธอจะขยายแคมออกมาเป็นปีรนะมิดเนี่ยใช่แล้วเยี่ยมเลยเอาอะไรก่อนหนึ่งก็ต้องคำนวณพื้นที่รอบๆก่อนว่าเราจะสร้างใหญ่แค่ไหนชิคกี้ว่าแต่ว่าทาไมฉันถึงหาปุ่มขยับไม่เจอเลยอะปุ่มขยับอะไรหรอเฮ้ยทำไมของฉันมาไม่ขึ้นอนะ้ยเดี๋ยวนะทาไมกล่องดําของเธอไปอยู่ตรงนั้นกล่องดําฉันอยู่ตรงนี้อ๋อแปลกแปลกนะเนี่ยไหนลองมากดอันนี้ดูซิเอ็นเจได้หรือเปล่าป้าไม่เห็นมีปุ่มอะไรเลยโอ้ปุ่มอยู่นู่น สูงเลยมาเลยเอ็นเจเราจะเริ่มสร้างกันเลยไหมเริ่มเลยชิคกี้นะว่าพอหรือยังฉัน,นว่ทีสร้างพีระมิตเนี่ยน่าจะพอแล้วนะมันก็ใหญ่อยู่พอสมควรเนี่ยอโอเคก่อนอื่นฉันต้องหันกล่องดําออกมาแบบนี้ก่อนนี่ด้านนี้จะเป็นด้านหน้าพีระมิตของเราโอเคไหมโอเคแล้วเราต้องทําทางเข้าไหมไอเอ็นเจพีระมิตเหรอใช่แล้วแหละก็ดีนะชิคกี้ทําทางเข้าด้ดีกว่างาั้นอ่ะนี่อันนี้ทางเข้าอะ,อะไรเหรอเอ็นเจถ้าขโมยกล่องฉันไม่ เอนี่ก็อของฉันอยู่นี่เอานี่ตรงนี้ไปยังไงบแบบนี้ทางเข้าโอเคไหมรูทางเข้าประมาณนี้แต่ว่าเรากาหนดจะขอบก่อนไหมกำหนดที่เราความใหญ่ก่อนแล้วค่อยแบบว่าเพราะสุดท้ายมันก็ต้องรวมกันเป็นจุดหนึ่งเดียวเป็นสามเหลี่ยมอะโอเคงั้นขยายซ้ายขวาก่อนละกันลองอขยายไปฝั่งละสิบก่อนละกันเอ็นเจสิบเพื่ออะไรสิบกล่องเอาเป็นว่าเนววางตรงไหนฉันก็วางอยู่ตรงนั้นแหละปืสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบดิถ้าสิบกล่องจะยาวประมาณนี้เลยฝั่งละสิบใช่ไหมใช่แล้วโอ้โห ถือว่าใหญ่อยู่นะเอ็นเจโอเมันเท่ากันไหมเนี่ยจิกิเท่าเท่าเอ็นเจเก้าแล้วก็ส oh ิบโอ้โหแล้วดูความใหญ่ของม่อเอ็นเจใหญ่พอไหมอ่ะโอ้พอแล้วจังหวะนี้โอเคถ้า okay. อย่างนั้นก็เลี้ยวเลยเอ็นเจเลี้ยวแล้วเราจะเอาความกว้างกี่บล็อกอ่ะสิบคูณสิบเลยเอ็นเจทุกด้านต้องเท่ากันหมดโอเคงั้นเป๊บหนึ่งนะแล้วดึงออกมาป้าแบบนี้หรือเปล่าอ่า uh, เราต้องตอบเหมือนกันใช่ไหมอ๋อโอเคถ้าเธอตอบแบบนั้นเดี๋ยวฉันตอบแบบนั้นด้วยก็ได้โอเคหนึ่งด้วยกล่อง โชวกันแค่ไหนอ่ะของชิดอยู่นะของชิดอยู่เอ็นเจสองดับ จะลอดไปในชั้นโน๊กเก็เ่าอะสุดท้ายแล้วสิบมันจะเท่ากันไหมอยากรู้ก้ยเอเจเธอนับเลขทำให้ฉันแบบว่านับผิดเลยฉันไม่รู้นับไปเท่าไหร่แล้วเนี่ยเอ็นเจแต่ว่าพอนับไปสิบแล้วใช่ไหมเธอจะต้องนับไปอีกสิบนะเฮ้แล้วมันจะเป็นสิบสิบได้ยังไงจิเก้เพราะว่าด้านหน้าเนี่ยมันสิบตรงนี้ใช่ไหมเสร็จแล้วมันก็สิบตรงเธออีกก็กลายเป็นยี่สิบไไงโดยรวอมาเพราะฉะนั้นด้านข้างก็ต้องเป็นสิบบวกสิบก็เป็นยี่สิบไงโอเคแล้วต้องเว้นตรงนี้ด้หรือเปล่าอ่าลองแบบไม่เว้นด่อนนนนไ้้ััาจะป มั 1> น1บล็อกหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเอาเป็น11แล้วละกันถ้าอย่างนั้นเหรอโอเคเอางง้นก็ได้อุด1อันเสร็จแล้วก็นับ1ถึง10ใหม่1 2 3 4 5 6 7งสามเ็ด้ฮ้ยจะนับถึงเท่าไหร่แล้วเน <9. S 1> <Okay. S 2> ี่ยเโอเคเธอกีนี่แค่นับแทนไนได้เลยนะเ,เห็นไหมเราวางไม่เท่ากันจริงด้วยต้องต้องมีไม่เธอก็ฉันที่นับผิดเ,เจ อันดับปีติกิอ๋อสิบเอ็ดของนายต้องสิบเอ็ดไม่ใช่หรอนในบล็อกสิบเอ็ดหน่อ่าชั้นสิบเอ็ดแล้วนะสิบเอ็ดเนี่ยเท่าเไรอะอ่าโอเคโอเคต่อไปเลี้ยวเลยเอ็นเจ่เลี้ยวเลี้ยวเลยเลี้ยวไปไหนเลี้ยวมาบรรจบกันเธอคิดว่ามันจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสไหมอ่ะไม่ค่อย <c oughs> อ่ะอันดับแรกฉันต้องก๊อปปี้ก่อนใช่มานี่ฉันลืมไปแล้วนี่เอาล่ะนาทีชีวิตก็แต่ว่าไอ้จะต่อกล่องยังไงอ่ะต่อกล่องยังไงหมายถึงยังไงเหรอเอ็นเจจะกอธิบายไม่ถูกเหมือนกันเดี๋ยวไปดูก่อนอ๋อโอเคต่อมาแบบนี้หนึ่ เก <9 S 2> ้า <10 S 2> สิบสิบเอ็ดสิบสองเฮ้ยเอเจทำอะไรเนี่ยโหพื้นลุกเป็นรูเลยเฮ้ยหายแล้วหายแล้วเนี่ยที่ฉันนับเมื่อกี้นี้คือหายไปแล้วเก้า ไหนมันจะมันจบกันไหมโชว์สิบเอ็ดอืมโอเคประมาณนี้ก็น่าจะได้อยู่โอเคโอ้ยให่ใหญ่ขนาดนี้เอ็นเจฉันไปแล้วออกเกมดีกว่าไปด้วยฉันไปด้วยโอ้โหสร้างใหญ่ขนาดนี้มันจะไม่อลังการไปหน่อยเหรอก็เออใครเป็นคนคิดอรใครเป็นคนคิดเอาแหละไหนๆก็เริ่มสร้างแล้วเราก็ต้องสร้างให้เสร็จเอ็นเจจัดไปแล้วขั้นต่อไปที่เราต้องทำคืออะไรก็คือการขยายออกมาแบบนี้ใช่ไหมเสร็จแล้วก็ยกขึ้นแบบนี้เชิบนี้ ชใช่แล้วแต่อาจจะต้องชิดกันหน่อยหรือเปล่าอ่ะนี่นี่ประมาณนี้เอ็นเจว้าบอยางงี้เหรอคือดีนิดเดิงเอ๊ะทำไมดูไม่เท่ากันนะจิก้เอ๊ฉันว่าเท่าได้เอ็นเจอยางงั้นเหรอโอเคนี่เท่าโอเคเอาแหละเสร็จแล้วก็ล้อมรอบไปเลยได้เลยทำอางนี้ไปเรื่อยเลยใช่ไหมใช่แล้วอันนี้ก็น่าจะเป็นโอ้โหงานงานฝีมือแล้วแหละตอนนี้งานฝีมือตอนนี้ความเร็วเป็นต่อรูปหล่อเป็นต่อกว่านี่เป็นไงนี่้ยพูดอะไรอ่ะอยู่ดีก็พูดขึ้นมางงเลยจชะมันเป็นคำ ของของจองที่ฉันเคยได้ยินตอนเด็กๆแหละออความเร็วเป็นต่อรูปรล่อเป็นต่อกว่าเคยได้ยินแต่เรื่องคารลมเป็นต่ออ่ะทิิ มอนอันเดียวกันเปล่าน่าจะคล้ายๆกันฉันว่าแต่ว่ามันเหมาะกับฉันมากเลยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะอะไรเหรอเพราะว่าฉันรูปหล่อยังไงเ่ะเฮ้ยไม่สบายเป็นไข้สงสัยจะเป็นโควิดอยากรู้ความเห็นน้องๆจังเลยว่าคิดว่าพี่ชิคกี้หน้าตาเป็นยังไงตัวจริงเหมือนไก่เดี๋ยวไม่ใช่เปิดหน้าออกมาพี่ชิคกี้หน้าตาเหมือนไก่เหมือนไก่เลยจริงนะทิกกี้ต่จะหน้าตาเหมือนไก่ตาต่อให้ไม่เหมือนก็ลองติดหนอนไก่ดูก็จะได้เหมือนอ๋ออย่างนี้เอง ถึงฉันจะเหมือนไก่อะแต่ฉันมันก็เป็นไก่ที่หล่อมากอีกแล้วเอ็นเจเออ <c oughs> เอามาด้วยเลบักสองพันเดี๋ยวฉันช่วยชม <c oughs> โอ้โหจางให้ชมจางให้ชมเลยจังวันนี้โอ๊ตกี้นะรบกวนสมาธิฉันนะเนี่ยจะมีสมาธิด้ยหรอเอ็นเจไม่ ฉันมีสมาธิสมรีสัสมปัญญาด้วยนะโอ้โหสติสัมปชัญญะนั่นน่าจะไม่โคกพูด <c oughs> พูดลิ้นพันขนาดนี้เรามันก็มีผิดพลาดกันได้แต่ไม่ควรจะผิดพลาดกับเรื่องนี้โอ้หม่กอดเอ็นเจเธอถึงไหนแล้วเดะฉันมาถึงข้างหลังแล้วอุ้ยโอ้โหถือว่าวอยู่นะนายโมแต่เล่นนนยโมแต่แบบว่า บอ้ผมหล่อมากเลยครับโยเนี่ยก็ผมหล่อมากเลยครับฟูโอ้ยเหนื่อยใจเฮ้ยจิกี้ฉันว่าจะวางกล่องอ๋อไม่ใช่นะวางกล่องสองอันติดกันนี่นะใช่แล้วตรงนั้นเป็นแบบจุดบรรจบอะเอ็นเจมันก็เลยเป็นอย่างนั้นอบอกทันทีว่าเราวางอยู่ในตำแหน่งที่เท่าๆกันฉันหวังว่านะเป็นไงโอเคโอ้โอสุดยอดเอ็นเจไปเลยสุดยอดไปหรือเปล่าทําไมของนั้นมันมีโบว์จิกี้ทําไมของฉั้นมันเรียบสนิทไปเลยอะโทษทีโอเคเดี๋ยวฉันเลื่อนให้ ปแล้วมาขึ <c oughs> ้นมาชั้นที่2โอ้โความใหญ่โตสัมผัสได้เลยว่ามันจะต้องแบบว่าบะกาบรูละปลาลาอะไรนะความโหดของมันต้องแบบว่าบะลาปลาเป็นคําแบบว่าที่ฉันไม่เคยได้ยินมาก่อนในชีวิตดีเอาจริงๆจะก็ไม่เคยได้ยินเหมือนกันอุ๊ยชั้นที่2เงเจเป็นชั้นที่2แล้วซูโกเดเนเออซุโกเดเน่ชั้นมาชั้นที่3แล้วเนี่ยจิกิเฮ้ยโอ้โหรีบไว้เจไม่รอแล้วจังหวะนี้ไปด้วยไปด้วยโอ้โหถ้าใครใครเป็นคนตัดสินใจให้ทําใหญ่ขนาดนี้บอกมาสิ อ้าวเฮ้ยก็นายบอกว่าสิบจิบจิบไงมันก็ไม่คิดว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้แหละตอนสร้างตอนแรกเฮ้ยแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวแป๊บเดียวมันก็ได้แหละสิกี้ได้ไหมแป๊บเดียวก็ชั้นที่3แล้วเนี่ยใช่ในชั้นที่3แล้วมันอาจจะมีร้อยชั้นมันก็ค่อยๆทําไปก็แล้วกันยังไงนะมีร้อยชั้นโอ้ไม่กอดเอ็นเจเคยกินแต่ขนม3ชั้นอันนี้ขนมร้อยชั้นเอ็นเจฉันว่ามันมีพอจะมีวิธีที่มันสามารถทําให้สร้างเร็วกว่าดีแลเธอรู้ไหมอย่างไรเอาเป็นว่าด้านหน้าเนี่ยวางแบบนี้แหละแบบที่เราวางเนี่ยให้้ครบทุกชันเลย แต่ว่าด้านอื่นๆอะได้อเจทำแบบนี้ดีกว่าไหมแบบนายนี่เดี๋ยวฉันจะทําให้ดูขยายออกมาแบบนี้ใช่ไหมหมุนด้านแบบนี้ปุ๊บและเทียมที่เราจะต่อไปทีละกล่องเนี่ยวเราทาการยืดมันออกแทนยังไงล่ะ่างกไม่เอาไม่เอาไม่เอาอย่างนี้ พีระมิดเราไม่สมบูรณ์แบบจัว่าและเทว่านายต้องพูดวิธีนี้ทำไมล่ะเรายืดแบบนี้ไม่เห็นจะมีอะไรเสียหายเลยโอ้ยโอ้โหยืดแบบนี้มันดูไม่ดีตรงไหนเอจไม่เข้าใจในขณะที่นายมัวแต่แบบมัวแต่ยืดยืดนี่ช่มาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยโอ้ใหม่กอดโอเคเข้าใจแล้ววางเป็นกล่องๆก็ได้ให้ตายเถอะเอาล่ะมาเริ่มกันที่ชั้นที่4มาดูกันดีกว่าชั้นกับนายเนี่ยใครจะทําได้ชั้นเยอะที่สุดทิกกี้ไม่สิต้องบอกว่าชั้นกับนายใครจะทําเสร็จไวกว่ากันมันก็ต้องเป็นชั้นอยู่แล้ว <S <S เป็นนายได้ยังแบบมัว่ ว่ายืดๆอยูย่เลยอะตนี้ฉันเริ่มชั้นที่4แล้วด้วยนะไม่เป็นไรนับใหม่ยนับใหม่แล้วของเราเมื่อ <laughs> กี้นี้ฉันไม่พร้อมไม่ได้ชิคกี้อย่างนี้เขาเรียกว่าขี้โกงถ้ไปเน้นคำว่าขี้ขนาดนั้น โูขอเชว่าเธอพูดคําว่าขี้เฉยๆก็ได้คาถานั้นน <c oughs> ่ะผลการสร้างพีระมิดนี่บอกเลยนะเราไม่ต้องบินสร้างก็ได้เพราะว่าเดินเป็นขั้นบันไดเลยนะใช่แล้วมันเป็นสิ่งก่อสร้างที่แบบว่าอียิปต์โบราณก็สร้างกันโดยไม่มีเครื่องจักรเลยนะเอเจเอรู้เปล่ารู้สิดูฉันเป็นทรีโอพาทาขนาดนี้ฉันไม่รู้ได้ยังไงแต่มันยังเป็นหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของโลกอยู่เลยนะไปเด้ยังแบบว่าคอนเฟิร์มไม่ได้ว่ามันถูกสร้างขึ้นไดงไงเพราะว่าหินแต่ละก้อนน่ะการจะแบกขึ้นไปมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยมันหนักเป็นหลายๆร้อยตันเลยดิใช่ เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะคนที่สร้างคือมนุษย์ต่างดาว เอาเ้ยไปเวมนุษย์ต่างดาวเฉยเลยเอาหินหนักขนาดนั้นใครจะสร้างได้ต้องใช้คนงานมหาสารขนาดไหนกันเชียวแล้วมันก็ไม่ได้เล็กๆด้วยนะเห็่ล่าสุดมีการค้นพบแบบว่ามันมีเสาลึกลงไปใต้ดินเป็นร้อยเมตรเลยนะจิกกีุ้้ยโอ้โหจริงๆแล้วพีรมิดอ่ะมันคือแค่หลังคาเท่านั้นเองอ่ะลองคิดดูสิจิกี้ถ้าเกิดว่าหลังคามันใหญ่ขนาดเนี้ยจริงๆแล้วสิ่งก่อสร้างนี้จะใหญ่ขนาดไหนอ่ะนี่คือเรากาลังสร้างหลังคาเปรมิดอยู่ใช่ไหมใช่แล้วโอ้หม่กอดสิ่งมหัศจรรย์ของโลก จริงๆสุดยอดไม่แปลกใจทำไมเขาถึงเรียกว่าสิ่งมหัศจรรย์ของโลกใช่ไหมใช่แล้วจิกี้ถูกต้องนายนี่ก็ฉลาดเหมือนกันนะเนี่ยนอกจากฉันจะฉลาดแล้วนะฉ,ฉันก็หล่อด้วยนะเอเจรู้เปล่าจ <laughs> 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 ิกี้ โอเคไว้จิ๊กฉันโอเคแล้วฉันก็หล่อโอเคใช่ใช่เอาแหละต่อเข้าไปเราเนี่ยแหละคือคนงานของพีระมิดพีระมิดแล้วเราก็ต้องมาสร้างพีระมิดใหม่ในชาตินี้อีกอย่างนั้นเลยจิ๊กีั่นี่ฉันจะบอกนะว่าฉันทําเยอะกว่านายเดี้อเนี่ยฉันทําแบบว่า3แถบเต็มๆเลยนะเนี่ยเฮ้ยเธอก็พูดไปเงินเจฉันเนี่ยฉันสร้างไวแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บประป๊บเลยเออฉันจะรอดูว่าปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บประป๊าปนายจะแค่ไหนนี่ฉันตั้งที่สี่ในฉันทำส่วนของนายด้วววยยยนนนนะะะเเเเเี่่่หตาาาออรร็กิพฉัค ือนักวิศวก,กรรมมาก่อนอ <laughs> ะ <laughs> อะไรนะขออีกรอบได้ไหมอะ คือนักวิศวกรมกรมมาก่อนทำไมคำว่ามาก่อนมาทาหลังแล้วมันฟังไม่ค่อยดูดีเท่าไหร่เอ็นเจฟังแล้วดูแปลก,ปลกเลยฉันว่าเป็นวิศวะด้วยแล้วก็เป็นกรรมกรด้วยหรือเปล่ากรรมกรด้วยใช่มันก็เลยเวิศวกรมกรมมาก่อนโอเคทั้งออกแบบทั้งก่อสร้างใช่แล้วทำคนเดียวมันจะเท่ากันไหมเนี่ยฉันกับนายทำเนี่ยชิก,กี้ของเธอเป็นวิศวกรรมกรใช่ไหมใช่แล้วส่วนฉันเนี่ยทำงานสูงนะรู้บ่าวเฮ้ยทำงานเป็นอะไรยศสูงเลยเอ้ยอย่าบอกนะว่านั่นแหละเอ็นเจถูกต้อง คนเช็ดกระจกเฮ้ยจะตัดมุกฉันทำไมอะ <N> ่ะนายจ๋า <Ch ai> จะรอะไยเล่นหมสักพักนะ่า <N> <Ch ai> จะกี้จะรออยู่นายไม่เล่นสักทีอะ <N> ่ะใช่แล้วแหละฉันเป็นคนเช็ดกระจกบนตึกสูงนะ <N> ่ะ <Ch ai> ว่าวนาเชียวเธ <N> <Ch ai> อเ้ยกำลังจะเล่นมุกแบบว่าโอ้โหเหมือนแบบว่าซีอโอ ทำงานอยู่บนตึกสูงอะไรอย่างนี้อะโถเอ้ยอ้านายก็ไม่เตรียมฉันก่อนนะฉันก็เป็นนุกว่านายจะเล่นมุกเนี่ยเธอเล่นตัดมุกฉันนะเธอรีบไงช้น่ยช้า้ยเดี๋ยวนะาเอ็นเจฉันเจอสิ่งมหัาจัยรของโลกอีกอันหนึ่งแล้วคืออะไรหรอมองขึ้นไปบนท้องฟ้าข้างหลังตรงนั้นสิมันเหมือนแบบว่ามันมีอ่ามันมีอะไรลอยอยู่บนท้องฟ้าด้วย <laughs> เฮ้ย UFO หรือเปล่า UFO แน่เลยะฉันว่าใช่แล้วนี่แหละตอนที่เรากําลังสร้างอยู่ UFO ก็มากํากับอยู่ข้างบนนั่นเองอืมอย่างนี้นี่เองพี่กี้นายเลิกชวนฉันคุยได้แล้วนะนี่นายเป็นแผนของไงใช่ไหมที่ชวนฉันคุยแล้วก็พยายามตีตื่นขึ้นมาใช่แล้วแหละตอนนี้ฉันสร้างไวมากแบบว่าจะป๊จะปั๊บปๆๆเลยโอเคเฮ้ยบ่นกันไปบ่นกันมาเนี่ยแป๊บๆก็แบบว่าจะถึงฝั่งฝันแล้วนะเอเจ นี่มันเกินครึ่งทางแล้วหรือเปล่าฉันว่าใช่นายว่าใช่ไหมฉันว่าใช่ก็ได้ได้เราต้องบอกว่าใช่แล้วปลอบใจตัวเองปลอบใจตัวเองมันก็ดูเป็นรูปเป็นร่างอยู่นะเอ็นเจฉันว่าเอ้ยมันต้องเป็นรูปเป็นร่างอยู่แล้วเพราะเราคือนักวิทยาศาสตร์นักวิศวะเฉันว่าเราไม่ได้เป็นหรอกนักวิศวกรรมอะเราเป็นวิศวกรใช่ไหมใช่ก็ได้แต่ต้องบอกว่าใช่สิไม่ใช่ไหมใช้เวลาในการก่อสร้างนานมากเลยเพราะเธอคนเดียวเลยเอ็นเจจริงๆแล้วนายตามฉันทันเพราะอะไรรู้ไหมเพราะอะไรหรอฉันทําฉันตรงนี้ขอไปทั้ง หมดเลยไงจิกี้อืมใช่ก็ได้ <laughs> ฉันว่าแล้วทําไมนายถึงตามฉันไวพี่แจ๊ก็เพราะว่าฉันทําตรงนี้ให้นายด้วยนี่เองจะปัป๊บปับ๊บปั๊บเชืโอ้โหถึงไหนแล้วเดี๋ยวนี่ไงฉันที่หกอ๋อฉัน้าใจแล้วพอแบบว่าพอฉันมันเริ่มสูงขึ้นใช่ไหมจํานวนกล่องที่ต้องวางมันก็น้อยลงมันก็เลยทําให้เหมือนแบบว่าหลังๆเริ่มไวขึ้นไง <laughs> <laughs> ไม่ใช่หรอกนายไม่ได้ทําส่วนตรงข้างหลังไงจิกกี้ไอ <laughs> <laughs> ฉันพูดถึงม,มงุมมองของวิศวกรรมอ๋อโอเคใช่แล้วบอของกรรมกรอย่างฉันละวิศวกรรมแลนะ าการมองเห็นแปลนน่ะมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยไปเรื่อยดิเออนี่เห็นไหมจำนวนกล่องที่วางชั้นล่างสุดอะ่มันเยอะใช่ไหมแต่พอมาขึ้นมาชั้นสูงขึ้นเนี่ยจำนวนกล่องที่ต้องวางมันก็น้อยลงยังไงล่ะนี่เห็นไหมมีเหตุผลมีเหตุผลยังไงต่อยังไงต่อนี่ข้างล่างวาง10กล่องใช่ไหมข้างบนสุดตอนเนี้วางแค่แบบว่า7 8็ปดกล่องก็เสร็จแล้วใช่แต่ฉันทาไมรู้สึกวางก็วางเยอะอยู่ดี <laughs> ฉันไม่ได้กินแรงเธอนะเอ็นเจนายกำลังกินแรงแกันเลยลาชิกี้ฉันกำลังกินลมชมวิวเฉยเฉยนี่เรียกว่ากินแรงเลย แ้วมีเพลงหนึ่งจะร้องให้ในายฟังเพลงอะไรเหรอทําไมฉันต้องทํางานนะฉันก็ไม่รู้เหมือนกันโลบักก็ไม่ได้เพลงนี้ฉันแต่งขึ้นมาเองไหวเอาเป็นว่าบอกข่าวน้องๆหน่อยดีกว่าเอจข่าวอะไรอย่างนั้นเหรเป็นข่าวดีที่แบบว่าเดี๋ยวพวกเราจะมีเซอร์ไพรส์ให้น้องๆกันอ๋อ ใช่แล้วเจนันใช่ไหมเจนันใช่ไหมใช่แล้วเจนั่นแหละเอ็นเจเจนั่นแหละเออเจนั่นเจนันเหนเ่อยไกล้แล้วใช่ไหมล่ะเอ็นเจเจนั่นแหละเออเต้นเต้นอยากเห็นจังเลยนะเซอร์ไพรส์นั่นนะเออไงน้องๆน้องๆอยากอยากเห็นหรือเปล่าครับอยากเห็นหรือเปล่าครับเซอร์ไพรส์ใช่แล้วเซอร์ไพรส์เจ้านั่นเจ้านั่นเจ้านั่นเจนั่นแหละเอ็นเจใช่แล้วใช่แล้วโอ้โห ต้องน้องน่าจะกำหมัดแล้วนนั่นอะไรของพี่นี่หายตายเธอเอาเป็นว่าอุบอิบไว้ก่อนใช่แล้วเดี๋ยวอีกประมาณ3-4วันก็น่าจะรู้ว่าเซอร์ไพรส์นี้คืออะไรเ,ออเราใช้เวลาในการทำมาสักพักนึ่งแล้วครับแอบซุ่มทำมา บอกเลยนักซุ่มและพวกเราตั้งใจทําอย่างมากเลยใช่แล้วเอาเป็นว่าเดี๋ยวอีกสองสมวันก็จะได้รู้กันเองนะครับว่าเซอร์ไพรส์คืออะไรน้องๆโอ้โหบอกให้อยากรู้แบบนี้น้องๆกำหมัดแน่นอนจำหจมัดแล้วจังหวะนี้เอ้เซอร์ไพรส์อะไร,รอ่ะพี่จะบอกเลยว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆก,กับการรอคอยใช่อนะไรจชิกี้นาะยโยามัวเทลรายทะเลอยู่เลยฉันไม่เคยทะเลทลายทะลายเทะเลไปไหนเลยนะนายทะเลทลายอยู่ชิกี้ชุมแมพี่ฉันทํามาถึงชั้นที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยฉันก็ไม่รู้เหมือนกันฉันก็ไม่รู้ เหมือนกันแล้วพวกเราทาถึงชั้นไหนชั้นไหนก็ไม่รู้แต่ให้รู้สูงเท่าต้นไม้แล้วอุย้ยหูสูงเท่าต้นไม้เลยเหรอใช่แล้วต้นใหญ่ใช่ไหมอ่ะต้นใหญ่โอ้ใหม่หใบไม้เขี่ยผมชั้นเมื่อกี้ตกใจเลยนู้ว่าแมลงโอ้ใหม่ก็เอ็นเจที่เราก็แบบว่าความพยายามสูงเหมือนกันนะพวกเราเดีย่ยแน่นอนสิชิกี้ธรรมดาที่ไหนนะพวกเราเรทำกันไปได้โอ้หม่ก็ทำไปเพื่ออะไรเอ้าเพื่อความอลังการงานสร้างไงทำไมรู้สึกมันดูไปดูมามันได้แค่ครึ่งเลเองเนี่ยเฮ้ยจะบ้าเหรอเอ็นเจเราทำมาขนาด มันจะไปครึ่งหนึ่งได้ยังไงกันเล่าปริงของนายโอ้หมายก้อนเหมือนครึ่งหนึ่งยิงด้วยจิกี้ได้ตัดกำลังใจอย่างนั้นเลยครึ่งแล้วนี่ไงเอ็นเจโอ้โหเธอทํากล่องต่ํกขนาดนั้นมัน,นก็ดูมันก็ขึ้นชา้าสิกล่องต่ำอะไรอะจิกี้ไม่ไงเธอยกขึ้นมาอีกหน่อยดึงแบบนี้มันจะได้เออถึงยอดเร็วๆะนะเอ็นเจนี่นะคะคนขี้เกียจไม่ใช่ขี้เกียจเขาเรียกว่า working แบบ efficient อะไรนะรู้จักแต่คาเดเชียนเฮ้ยฉันรู้จักแต่คาร์เนชันเฮ้ยนมคนไม่ใช่ ไนม,นมพองมันเลนยไม่น่าใช่ไม่น่าใช่นะจิกกี้นมคาเนชั่นไงเอาไว้ใส่กับอ่านมเย็นน่ะนมนมชมพูนมเย็นนะอร่อยจังวันเธอปล่อยมันผ่านไปแต่จิกกี้ตอนนี้รู้สึกเริ่มออกเวหิวต้องอกเวหิวหิวยังไงก็ไม่รู้อยากกินนมเย็นฉันอยากกินชาเขียวโดยเฉพาะชาเขียวเข้มข้นใส่นมน้อยๆแล้วก็ขอชาเขียวเค็มๆได้เป็นคนที่ชอบกินชาเขียวมากๆเลยก่อนจะได้กินชาเขียวฉันว่าตาเราเขียวก่อนแล้วจังหวะเนี้ย สร้างกันมาจนตาจะปวดหมดแล้วดี๊ปลื้มหมดแล้วในตอนี้ดูมาแล้วกันดูอะไรไม่ค่อยออกเล้วนี่มันครึ่งทางจริงๆนะแต่เอเจครึ่งทางแล้วเกินแล้วด้วยิกี้เกินครึ่งทางแล้วเหรอเกินไปแล้วที่เราทาอยู่ตอนเนี้ย <guy> <ะ>เกินไปไม่หวานแล้วมาหวาน ใจฉันมาทํามาหลายที่นี่สร้างปิระมิดไงเอ็นเจไม่น่ามาเลย <laughs> น่าจะบอกว่าวันนี้ฉันไม่สบายนะเพราะรู้ว่าสร้างปิระมิดเนี่ยไม่สบายขึ้นมาเลยในอย่างเงี้ยเอ็นเจฉันบอกแล้วให้สร้างแบบที่ฉันบอกไม่ได้ทิกกี้มันไม่เห็นความพยายามและความโหดความเท่ของพวกเราแล้วเป็นไงบ้างตอนนี้ไม่น่าเทเลยไม่น่าอยากเท <laughs> เไม่น่าอยากเทเลยไมุ่ดยอดเลยอะไหนๆแล้วก็ได้เทขนาดนี้แล้วเนี่ยน้องๆเห็นเราพยายามขนาดนี้ <laughs> เพื่อให้น้องๆเห็นพิระมิดที่แบบว่าสมบูรณ์แบบ พิสูจน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครป์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผมตอนนี้ฉันจะเริ่มงงแล้วว่าปุ่มนี้ก็ปุ่มอะไร <c oughs> <c oughs> อันนี้ใช่ปุ่มเฮ้ยนันหายไปแล้วชิคกี้นะ่าทำไรอะ่ะ <c oughs> ตอ่อทีฉันกดผิดโอ้ยฉันก็นึกว่าฉันเป็นคนทำหยุกก้อยฉันไม่มีแรงแล้วชิคกี้ช่วยฉันด้วย <c oughs> นิ้วก้อยไม่ทํางานแล้วนิ้วก้อยที่ต้องกดปุ่มตัวชิปนี่มันโอ้โหต้องแข็งแรงพอสมควรในการสร้างเปอร์ดิฟนี่แก็นั่นละสิซิกแพคกนิ้วก้อยขึ้นแล้วตอนนี้ไม่มีแล้วตอนนี้คือพงซิกแพคอะไรไม่รู้จักนิ้วก้อยอ่อนแรงอ่อนแรงแล้วนิ้วก้อยฉันนิ้วก้อยฉันไม่เห็นเป็นไรเลยเอ็นเจนั่นเป็นเพราะว่านิ้วก้อยเธอมันนิ้วสั้นยังไงล่ะอ <curves> <hh> นี่นายคนร้ายมากเลยทำไมต้องว่า <carro. S 1> ้วก uh ้อยฉันด้วยเอ็นเจนิวสั้นไม่ใช่เนิ้วฉันยาวแต่ว่าบังเิญว่าฉันหดเอาไว้อะมันหนาวไงฉันก็เลยหดคอนิ้วเอาไว้แปลกแปลกมันหนอนไงชิกี้มันหดตัวได้นะทิกี้จะต้องกดกระปี้บายปวววววอวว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 วะวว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 น่ เซิร์ฟเวอร์มันจะรีเซ็ตแล้วทุกคนโดนดีดออกมาจากเซิร์ฟบดเลยแล้วเออพีระบิดที่เราสร้างเมื่อกี้นี้ฉันว่ามันอาจจะยังอยู่จิกี้เราต้องลองดูมันจะยังอยู่ไหมเอ็นเจเธอว่ามันจะยุ่งอยู่ไหมองแล้วไปหูไปดูไดูไปดูไปดูไปดไดูไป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 ดูไดไดไปดูไปดูไไปไไไดไปไได ตอนนี้ฟิลเหมือนแบบว่ามัมมี่ที่ไม่มีบ้านอยู่อะตอนนี้ <c oughs> รู้สึกไร้ห,หนทางเหมือเหมือนไม่มีที่ไปทุกอย่างมันโค้งขวงไปหมดเลยหัวใจฉันมันก็ว่างเปล่าไปหมดแล้วไม่เป็นไรเอ็นเจฉันว่าฉันมีวิธีอยู่ <c oughs> ยังไงอะจิ๊กความสวยงามที่สร้างมาของแกมันพังทลายไปหมดแล้วโอ้ยไม่เป็นไรแต่เอ็นเจนี่เดี๋ยวฉันมีวิธีแก้เดี๋ยวเธอรอฉันแป๊บหนึง่งเดี๋ยวมาเอาแหละโอเคเอ็นเจในตอนนี้ก็เสร็จเดียวรอให้แล้วแผนสำรอง พวกเฮ้ยเกือบไปจ,จู่ๆเซิฟก็ดับเฉยเลยเฮ้ยพวกเราเกือบจะถอดใจนะนะเนี่ยเราก็เลยทําการสร้างพีตระมิตขึ้นมาใหม่ใช่แล้วเป็นมินิพีระมิดเออือโอเล็กกว่าเดิม<บ> <laughs> โอ้ตอนแรกทําไว้ซะใหญ่โตเลยอันนี้ก็คือต้องทําขนาดแบบว่าย่อไซส์ลงมานิดนึงนะครับใช่แล้วก็คืออันนี้ก็จะประมาณเล็กกว่าเดิมครึ่งหนึ่งเนาะสิกี้ใช่แล้วแหละโอ้ oh, โหอันเดิมเกือบจะเสร็จอยู่แล้วเชียวจะเป็นอันที่แบบใหญ่โตอลังการมากแต่แบบนี้ก็ไม่แย่นะเอ็นเจดูส โโอ้โหดูยังไงก็เป็นพีระมิดแต่โอ้โหสุดยอดไปเลยอ่าสุดยอดเพราะว่าในอียิปต์จริงๆแล้วก็มีพีระมิดอันเล็กๆเหมือนกันอ่าเราก็เลยสร้างเป็นแบบว่าพีระมิดอันย่อยๆแทนนะครับทุกคนใช่เ พราะว่าถ้าให้สร้างอันใหญ่ใหม่เนี่ยโอ้โหน่าจะไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันนะครับวันนี้ก็นานาสีทัเอ้ยเอาเป็นว่ามาดูด้านในกันดีกว่าเอ็นเจได้เลยนี่ด้านในก็ไม่มีอะไรมากนะครับจากมุมมองด้านในเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้เลยโว้หัหมอนหัวเลยโอ้ไม่ก็เดินวนแบบนี้ก็คืออวกแตกกันเลยด้วยกันอวไมข้าดเงยเงให้ตายเถอะแต่มันก็กว้างกวางอยู่นะเนี่ยใช้ได้อยู่โอ้ยถ้าเป็นอันเก่านี่มันจะใหญ่ขนาดไหนเนี่ยโว้บอกเลยว่าน่าจะแบบว่าเดินไม่ไหวไม่หวานไม่ไหวอ่ะขอขึ้นไปดูข้างบนหน ญาติปีนนี่ปีนปีนปีนมิตอทูอทูอทูนี่มองจากด้านบนแล้วนี่แหละพีระมิดของจริงเอ็นเจเดีมันจะแหลมเฟี้ยวไปหน่อยก็ตามอันนี้ไงสมสมมาแล้วโอเคโอไมค์กอดใช้เวลาสร้างเป็นชัมม่วโมงชั่วโม,มงเลยครับพีระมิดอันเนี้ย <c oughs> ใช่แล้วถ้าเกิดว่าเซิร์ฟไม่ดับนะป่านี้ก็เซร์ฟไปนานแล้วล่ะใช่แล้วแถมเป็นอันใหญ่ด้วยให้ตายเถอะโอ้เซิร์ฟเวอร์แบบว่าโหดร้ายกับพวกเราชะมัดเหนื่อยเซ็งเลยเอาเป็นว่ายังไงก็ฝากกดไลค์ให้พวกเราด้วยนะครับเพื่อความพยายามของพวกเราใช่ ล้วสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวไปพักก่อนไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วดิเพื่อนๆฉันก็บอกว่าไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเหนี่ยทั้งสี่คนเนี่ย <c oughs> โอ้ยน่ากลัวชะวัดเลยเอ็นเจไม่อยู่ใกล้ดีกว่าเอาแหละเอาเป็นว่าวันเนี้ยขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้เวลาเดิมนะครับทุกคนไปละบ๊ายบายบบ๊าายยเจอกันพรุ่งนี้เนี่ยเข้าไปนอนในพีระมิดดีกว่าไปด้วยเอ็นเจเถอะ